สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่านมาที่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับ มื้อนี้ก็มี สิมีการ ต้อนรับ คณะที่มาจากกรุงเทพชลบุรีที่มาถวายองค์พระปฏิมากรนะครับ ใครมีเหตุการณ์แบบนี้ก็ ชอบจะเกิดเป็นโชคลาภนะครับ ในหมายเลขรถคันที่ บรรทุกพระประธานมานะครับ ที่เป็นตัวใดก็ตามไปดูไปชมกันนะครับตามผมมานะครับ ครับขณะนี้ก็ ทั้งคณะ ถวายพระก็ได้นำองค์พระประธานมาถึงวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงแล้วนะครับขณะนี้กำลังที่เตรียมแก้เสียกรัดออกนะครับ จะลงนะครับ ครับก็เป็นอะไรนะครับก็มีผู้คน คณะกรรมการนะครับก็มีหลายคนนะครับปฏิมาต้อนรับนะครับ ครับก็สำหรับ หมายเลขรถที่ ได้นำมานะครับก็เป็นที่นะครับนี่ งามเลยนะครับ9กไก่ฮอนฮูก65โอแมน5650นะครับ5650นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ที่นำ พระประธานนะครับที่นำมาถวายที่วัดอภิสิทธิ์หนองม่วงนะครับ ขณะนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ครับก็มีผู้คนชาวบ้าน มาต้อนรับนะครับขณะนี้ก็กำลังที่เอาลงนะครับ เอา
ไปตัว
ไฟแต่คันดอกไม้มาอยู่หันคันดอกไม้ คันดอกไม้อยู่หันมาอันเชิญเพิ่นลงไป
อันดอกไม้เตือนมัน
ครับขณะนี้ก็ ทั้งคณะที่นำพระปฏิมากรนะครับก็มาถึงวัดอภิสิทธิ์ไม้ม่วงแล้วนะครับก็ขอเชิญนะครับเด้อชาวบ้านนะครับก็มาดูแลมาเอาลงด้วยกันนะครับ ก็องค์ใหญ่พอสมควรนะครับ น้ำหนักก็สิพอสมควรนะครับมาช่วยกันนะครับ เฉพาะอย่างยิ่งนะครับมาต้อนรับนะครับคณะที่นำองค์พระประธานมานะครับถวายที่วัดอภิสิทธิ์ไม้ม่วงนะครับ ขณะนี้กำลังที่ แก่เสือกมัดเสือกรัดอยู่นะครับ ก็ ให้มาช่วยกันนะครับ เพราะว่ากับน้ำหนักพอสมควรนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับก็ให้ได้นำขันดอกไม้มา นิมนต์นะครับอัญเชิญขึ้นไปประดิษฐานที่ ศาลารับรองของวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับ ครับขณะนี้ก็กำลัง แก้ผ้ามัดผ้ารัดอยู่นะครับก็มาจากไกลนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ได้ผ้ามัดผ้ารัด ให้เรียบร้อยนะครับ กันแดดกันลมนะครับ ครับขอเชิญนะครับเด้อบางคงจะได้ยินท่านในบ้านนะครับมาซอยกันนะครับ กับขันดอกไม้ก็เตรียมมาแล้วนะครับ ครับก็นำขันดอกไม้มาจะได้อัญเชิญนะครับ องค์พระปฏิมากรนะครับหรือองค์พระประธาน ประดิษฐานอยู่ที่ ศาลาร่องของวัดอภิสิทธิ์หนองเวียงม่วงนะครับ เอาใส่เลยไปพ่นใส่เลยถ้าทั้งหมดนั่นละใส่ทั้งหมดเลย ใส่ทั้งหมดเลย ครับก็มีการ อัญเชิญนะครับ ขึ้นไปประดิษฐานที่ศาลารับรองนะครับ ครับ เอาจับกล้องให้นะ เบิกภาพเลย แล้วไป เอาพากันนั่งลงเด้อ ขออัญเชิญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุมื้อนี้ มีชาวบ้านหนองเวียงม่วงนะครับมาต้อนรับที่คณะ มาจากกรุงเทพมหานครที่นำองค์พระปฏิมากร มาถวายที่วัดอภิสิทธิ์หนองม่วงนะครับ มาที่พวกข้าทั้งหลายก็จะขออัญเชิญขอนิมนต์และขออัญเชิญองค์ปฏิมากรองค์พระประธาน ขึ้นประดิษฐานที่ ศาลารับรองในวัดอภิสิทธิ์หนองเวียงม่วงนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่พระภิกษุสามเณรและท่านยกให้กาและลูกหลานชาวบ้านได้ กราบไหว้สักการะบูชานะครับดังนั้นพวกข้าทั้งหลายขออัญเชิญนะครับขึ้นไปประดิษฐานณบัดนี้นะครับและขอให้ชาวบ้านหนองเวียงม่วง มีความสุขเจริญและก็มาเป็น ที่สักการะบูชาแก่ลูกหลานชาวบ้านพร้อมทั้งพระภิกษุสงฆ์สามเณรในวัดนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองได้สักการะกราบไหว้ด้วยเถิดสาธุ อ่ะแล้ว เอาจับใส่กันเด้อ
เป็นตะติงบ่
ครับขณะนี้ก็กำลัง เคลื่อนนะครับ องค์พระประธานนะครับองค์พระปฏิมากรนะครับ ครับก็ลงจากรถนะครับ เพื่อว่าจะนำประดิษฐ์ขึ้นไปประดิษฐานที่ ศาลารับรองในวัดอภิสิทธิ์เมืองม่วงนะครับ เอาแข็งมือได้แข็งมือได้น้ำหนักพอสมควรดี ครับก็ รูปงามนะครับเอาเบื้องเสียนได้เบื้องเสียนได้เบื้องเสียนได้สิขวางถึงนั่นบ่ ครับการอัญเชิญขึ้นมาแล้วนะครับ กระเบื้องได้เบื้องเสียนเสียนจุดจาก ถึงเพดานดิ ห้าหน่อยๆว่างั้น ครับท่านี้ก็ได้นำองค์พระประธานนะครับขึ้นมาประดิษฐานที่ศาลา รับรองของวัดอภิสิทธิ์เมืองม่วงนะครับ ก็ มีรูปสวยงามนะครับ ครับถัดออก ทั้งมาประดิษฐานทั้งด้านทิศเหนือขององค์ พระประธานของพระแก้วมรกตนะครับที่มาก่อนนะครับ ครับ เอา ทั้งด้านหลังก็ให้ย่างได้เด้อเพราะว่าจะได้ไปทำความสะอาดนะครับ ครับก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้อัญเชิญนะครับองค์พระปฏิมากรองค์พระประธานนะครับได้มาประดิษฐานที่ศาลา รับรองของวัดอภิสิทธิ์เมืองม่วงนะครับ รูปสวยงามนะครับก็เป็นพระ พระวชินราชนะครับ พระชินราชเป็นรูปงามนะครับ องค์พระกรก็เป็นพระ แก้วมรกตนะครับ กรุงเทพมหานครนำมาถวายคือกันนะครับ ครับก็ อันนี้ก็มาจาก
ผู้ที่นำมาถวาย
กรุงเทพมหานครคือกันนะครับ เด็กว่า
ผู้ที่นำมาถวาย ผู้ที่สร้างถวาย
ครับ ครับก็ขออนุญาตนะครับได้อ่านผู้ที่มาถวายนะครับ ผู้สั่งถวายนะครับก็คุณ สังวาน คุณนวลมณี เนื่องแก้ว และคุณ ธนากร เนื่องแก้วนะครับ ก็ทั้งด้าน ข้างขวานี่ก็ข้างซ้ายนะครับก็มีผู้ รายชื่อผู้สั่งถวายกับคือ ผู้สั่งถวาย คุณธงชัย คุณวราพรดวงศรี คุณ วิภาดา นาราแก้วนะครับสร้างถวายเมื่อวันที่7 เมษายน 2567 นะครับนี่คือน้ำเจ้าภาพนะครับที่จัดสร้างถวายวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงเราก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับที่มีกิจเป็นกุศลขออานิสงส์ส่วนนี้จง เกิดมีแก่ ท่านผู้มีจิตศรัทธาสร้างถวายแก่วัดอภิสม่วงนะครับ ให้มีโชคมีลาภนึกสิ่งใดก็มีได้ความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองอันนี้ส่วนนี้ก็ขอติดตามไปในทุกภพทุกชาตินะครับ พร้อมทั้งลูกหลานชาวบ้านน้องแมงเมืองทุกคนพร้อมทั้งพระภิกษุสงฆ์สามเณรในวัดที่มาภายหน้านะครับได้มา สักการะ บูชากราบไหว้นะครับ ของที่เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็มีการกล่าวคำถวายนะครับนั่นยังเหรอ อ๋อติดเทียนไว้เลย ครับขอเชิญนะครับเจ้าภาพนะครับมาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ การเสียกล่าวคำถวาย องค์พระประธานก่อนนะครับให้แก่พระคุณเจ้าพระเจ้าอาวาสเจ้าที่การในวัดที่น้องบัวนะครับ ขอเชิญนะครับ ขึ้นไปกราบลงครับกราบลง ครับขณะนี้เจ้าภาพกำลังจุดธูปเทียนนะครับ บูชาพระรัตนตรัยนะครับ ว่า ถ้าอยู่ที่การกล่าวคำจุดเทียนก็เพียงกัน พุทโธ สัพพยุนตยาโน ธัมโม โลกุตตโรวโร สังโฆมาคาปะลันโทยา อินเจตังรัตนันตยัง เอตัสสะอนุภาเวนะ สัพพะทุกขาอุปัตตวา อันตรายาวินัสสันตุ สัพพะโสทีภาวันตุโน สาธุ ครับต่อไปก็จะเป็นการกล่าวคำถวาย พระองค์พระปฏิมาก่อนนะครับ สุทินาง วัตเมธานัง อาสาวะขยวหัง นิพพานปัจจโยโหตุ อิมานิ มะยังปันเต พุทธปฏิมากาลัง ทูปภาชนัง ปฏิปทานยุคัง สปริวารัง พุทธัสสะ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง พุทธปฏิมากาลัง ทูปภาชนัง ปฏิปทานยุคัง ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยชนานัง ทีฆรตัง หิตายา สุขายา สังวัตตตุ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธปฏิมาองค์นี้ พร้อมได้ฐานธูปและเชิงเทียน แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ พระพุทธปฏิมากร องค์นี้พร้อมฐานธูปและเชิงเทียน ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อเป็นประโยชน์ และความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่เพียชนทั้งหลาย มีบิดามารดา เทวดาเทพพรหม ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย และญาติทั้งหลายด้วย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุ เอาก็ได้สายสิญจน์มาผมมาถวายไปเลยเด้อ ก็ได้สิญจน์มาถวายเลยนะครับ ครับขณะนี้ก็การถวายก็ได้จบสิ้นลงนะครับ สาธุ เอานับปัจจัยเนาะมีว่ามีเท่าใด ต้นปัจจัยที่มานำองค์พระประธานนะครับก็มีคณะกรรมการได้รวบรวมนะครับ รวบรวมมาที่มียอดเท่าใดนะครับ ครับการถวายองค์พระปฏิมากรที่คณะกรุงเทพชลบุรีได้ นำมาถวายก็ได้เสร็จสิ้นลงนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถวายพระประธานนำมาจากกทม มีเลขโชคลาภนะครับงวดวันที่ 16 เมษายน 67 นะครับ ก็ มียอดผ้าป่านะครับยอดผ้าป่าก็เป็น 8,670 นะครับก็คือ 670 นะครับ สำหรับเลขรถที่ บรรทุกพระประธานมานะครับ หมายเลข 650 นะครับ 650 นะครับ เลขรถคันนี้ เลขที่ใส่ประธานมานะครับสำคัญนะครับ 650 นะครับ แล้วก็คันที่2คันที่ตามมานี่ก็หมายเลข 190 นะครับ สรุปแล้วก็มีเลข 6 ยอดผ้าป่านี่ก็ 670 นะครับ เลข รถที่บรรทุกพระประธานมากับ 650 นะครับคันที่ตามมากับ 190 นะครับก็มีเท่านี้นะครับเปลี่ยนแนวทางซื้อตะกี้แบงค์รัฐบาลนะครับไปกับบนลังนะครับระวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผลท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ